การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1 นายวิทยาเอี่ยมทุเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง อำเภอบ้านตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตพื้นที่บริการ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ มีทักษะการดำรงชีวิต เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 120 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมามีดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 สอดคล้องความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง มีการรวมกลุ่มสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ หรือ PLC เพื่อพัฒนาผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดการบริหารงานด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานกิจการนักเรียน ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานแผนงานและสินทรัพย์ และด้านการบริหารงานทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาการบริหารจัดการเรียนของผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานการดำเนินงาน และนำผลที่ได้ไปพัฒนา รวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา การใช้เครื่องมือทางนวัตกรรม การบริการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน การบริหารคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า เพื่อให้ผู้เรียนได้มาตรฐานและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดทำระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการพัฒนาการประสานงานร่วมกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา บริการวิชาการต่างๆแก่ชุมชน และงานจิตอาสา และเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพแก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน รวมถึงเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายวิทยาเอี่ยมทุเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ได้เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรภายนอก นำความรู้ที่ได้ไปบริหารจัดการ และถ่ายทอดความรู้ให้กับครูและบุคลากรในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นายวิทยาเอี่ยมทุเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ได้ใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา โดยการใช้อนุบาลรอดโมเดล รูปแบบการปฏิบัติงานสู่ความสำเร็จการบริหารการศึกษา ภายใต้หลักการ GDP ในการพัฒนาคุณภาพ เป็นการจัดการศึกษาร่วมกันจากทุกภาคส่วน ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน องค์กรภายนอก เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน พัฒนารูปแบบการส่งเสริมการสอนภาษาไทยในโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ดำเนินงานโดยการกระจายอำนาจการบริหารงาน ให้เกิดการมีส่วนร่วม โดยให้กลุ่มงานบริหารวิชาการดำเนินงานด้านวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา จนทำให้เกิดนวัตกรรมการศึกษามากมาย เกิดงานวิจัยด้านการจัดการเรียนรู้ โดยเฉพาะการสอนภาษาไทย โดยกำหนดวิธีการทำงานคือ ในช่วงชั้นที่ 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มุ่งเน้นด้านอ่านออกเขียนได้ เหมาะสมตามวัย ช่วงชั้นที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 อ่านคล่องเขียนคล่อง โดยมีนวัตกรรมกิจกรรมที่ดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน ก่อนเข้าเรียนในช่วงบ่าย 15 นาที นักเรียนเข้าแถวหน้าชั้นเรียน หรือนั่งในห้องเรียน จากนั้นนำหนังสือที่สนใจจากห้องสมุดมาอ่าน และนำมาบันทึกการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่บ้าน โดยคุณครูจะกำหนดเรื่องที่ให้นักเรียนนำไปอ่านที่บ้านให้ผู้ปกครองฟัง และผู้ปกครองบันทึกคลิปการอ่าน ส่งมาให้ครูทางไลน์กลุ่มห้องเรียน
โรงเรียนของฉันเป็นโรงเรียนเล็ก ๆ อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ1 กิโลเมตร
กิจกรรมส่งเสริมนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ งานวิจัยในชั้นเรียน โดยมอบหมายให้คุณครูทุกคน ค้นหาปัญหาและสร้าง พัฒนา ดำเนินการแก้ไขปัญหาในชั้นเรียน จนทำให้เกิดผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายวิทยาเอี่ยมทุเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ใช้หลักคุณธรรมในการบริหาร มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป จากการดำเนินงานทำให้ได้รับผลและรางวัลดังนี้ 1. ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดี 2. การผ่านเกณฑ์โรงเรียนส่งเสริมคุณภาพ การดำเนินงานอนามัยโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ได้รับการเป็นคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่ 4. ได้รับรางวัลการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รางวัลชมเชย ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 5. ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภ 6 ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีของสถานศึกษาระดับดีมาก